โอเค กลับมาแล้วนะเมื่อกี้ลืมขึ้นขอบคุณคุณหมายเลข13นะครับมากนะเป็นหุ่นยนต์ดัดแปลงปะนะครับที่บอกให้เราขึ้นมาด้วยนะ โอเคฮะเกมนี้ครับมาดูรถถังกันบ้างกับฉาก airfield ฉากที่ชื่อว่าสนามบินนะยิงผมด้วยนะ นะ ก็รถถังที่ใช้ครับทางด้านของตอนนี้ผมอยู่ทางด้านของฝั่ง GS นะครับ GS มีรถถังดังต่อไปนี้ครับมี T32 2คันครับไอ้3คันครับนะ T32 นะรถถังนี้ปืนมันหนักมาก โอ้ T1 ฮะ T1 ครับยิงผมด้วยโอเคตายแล้ว T2 ยิงเองเลยเหรอแล้วก็มี T69 ครับอีก1คันนะจากอเมริกาแล้วก็ AMX 1390ครับฝรั่งเศสอีก1คันแล้วก็ T1 อีก2คันครับผมขออนุญาตดูนี้ดีกว่าดูชื่อด้วยจะรู้ว่าใครชื่ออะไรบ้างนะฝั่งขวามือครับทางด้านของทีม MiTH ครับมีรถถังดังต่อไปนี้นะ AMX 51 รถถังหนัก1คันครับมี T69 2คันมี AMX 390 2คันและ T1 2คันครับมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรเกมแรกทางด้านของ GS ครับเป็นฝ่ายพลาดท่าเสียทีครับตอนแรกนี่เหมือนจะทำได้ดีนะแต่ว่าพลาดท่าครับมาโดนทางด้านของทีมMiTH ครับมาเก็บตอนหลังนะ T69 รอบที่แล้วเนี่ยเก็บไป4คันรวดครับเป็น MVP เลยเอาเหรียญไปเลยแต่ยังไม่เหรียญยอดรถถังนะ ยอดรถถังนี้ต้อง6เหรียญขึ้นไปครับนะครับ นะ แล้วก็ทางด้านของทีม GS ครับดูเหมือนว่าจะบุกขึ้นด้านบนนะฮะมาด้านบนเลยด้านล่างมีทะเลครับไม่ไปครับทะเลมันเค็มครับน้ำทะเลมันกัดรถถังได้นะเดี๋ยวสนิมขึ้นนะ GS บอกไม่ไปครับขึ้นมาด้านบนดีกว่านะในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งครับ MiTH อยู่ไหนเราไม่รู้แล้วก็มีคนตายครับเป็นทางด้านของ T1 ครับตัวสปอร์ตครับเจอเก็บไปฮะเจอ A ไป390สนายอยู่ตรงไหนไม่รู้ครับ แล้วตอนนี้ครับเหมือนตาบอดในข้างหนึ่งครับเป็นแหหัวตุ้นนะตาบอดไปแล้วข้างหนึ่งมองไม่เห็นนะโอ้โหมาดูกันต่อว่าเป็นอย่างไรครับนี่ AX 390เคลื่อนพลไปแล้วครับ นะยังขับรถถังไปเรื่อยๆฮะยังไม่เจอต้องไปดูก่อนว่าตะกี้โดนยิงจากตรงไหนนะขอไปสำรวจหน่อยครับว่าตรงตะกี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ นะฮะ แล้วก็ถอยมาครับ เนี่ยท่านนายอยู่3คัน เรียงกันเลยครับ อย่างไรเอ่ย เหตุผลที่เอา T32 มาน่าจะเป็นเพราะว่าทางด้านของรถถังอเมริกาไอ้กันคันนี้นะปืนมันหนักครับนี่ฮะปืนอันเบิ่มเลยนะยิงนี่มีตายครับปืนแรงมากนะ แต่ว่ารถถังมันก็เท่นะผมว่า T32 เทียบกับ T34 ลองพรีเมียมนะ T32 เท่กว่าเยอะนะฮะไอ้ T54 ดิพรีเมียม T34 ป่าวะ T54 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 พูดผิด T3 T34 ด้วย หรือ54วะจำไม่ได้ลืมนะไม่ได้รถถังอเมริกาครับ นะ ถ้าเป็นโซเวียตต้องเป็น S6 ครับ IS6 นะของพรีเมียม IS3 เนี่ยเป็นรถถังไม่ใช่พรีเมียมมาแต่มันโหดกว่าปืนแรงปืนมันแรงกว่าข้อเสียของพรีเมียมคือปืนมันเบารถมันแต่งไม่ได้คือมันมายังไงอย่างนั้นแต่ข้อดีมันคือมันหาตังค์ได้ดีครับเอาไปเล่นเก็บตังค์เนี่ยโหตังค์ไหลเป็นเกาะเป็นกำเลยครับแล้วด้านหน้าเจอแล้ว AMX 13 90 Pro มา1คันครับ โผล่มาแล้วเนี่ยหายไปแล้วครับยังไม่กล้าบุกเวลาตอนนี้ครับ6นาทีครับ ไอ้ยะ GS กับ MiTH ครับเกมแรก MiTH นำไปก่อนแล้ว 1-0 นะฮะ AFX ครับด้านซ้ายเห็นแล้วไวๆ1คัน ขอดูภาพมุมสูงหน่อย นี่ครับ ก็มากันบ้านตรงนี้ไว้ 3-4 คันเลยนะไม่ให้ขึ้นมานะฮะกันเหนียวไว้ก่อนครับยืนโยงไว้อยู่1 2 3 4 คัน5 คันครับ นะตั้งรับด้านบนแต่ว่าด้านล่างเนี่ยรู้สึกบวกเหมือนว่าจะไม่มีใครมากันเลยนะฮะถ้าโดนอ้อมมาด้านล่างเนี่ยอาจจะเงิบได้ฮะ นี่ครับ โอ้โหที34 3คันยืนเรียงกันเป็นตับเลยด้านหน้านะ เอาเลยไงครับ สำหรับช่องแชทนะครับเราตั้งดีเลย์ไว้10 นาทีการแข่งขันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุยกันอาจจะคุยลำบากนิดนึงนะฮะแต่ว่าเราก็คุยกับคุณได้นะ คือถามอะไรมาเดี๋ยวเราจะตอบให้อีก10 นาทีนะ นี่ นะครับ ประมาณต้มมาม่าได้อะหรือไม่ก็เราจะตอบล่วงหน้าไว้ให้โอเคปะอ้าวแล้วทีหนึ่งตายแล้วอีกคันหนึ่งครับ ไม่รู้ไปโดนยิงตอนไหนฮะทีหนึ่งตายครับ คันนี้รถของอเมริกานะ T32 แต่ว่าพี่แกติดธงชาติญี่ปุ่นไว้ฝั่งซ้ายครับ ฝั่งขวาติดธงชาติไทยครับ คือพี่ตกลงพี่เป็นคนชาติไหนครับ ไทยญี่ปุ่นลูกครึ่งนะฮะ ไงคิมุจิไปครับ เวลาเหลือประมาณ4นาทีครับ ไม่ถึงด้วยดิ3นาที50และด้านล่างครับโผล่มาแล้วนะเป็นรถถัง ที่1ครับเอามาสเกลแล้วก็โดนยิงตายไปแล้ว นะฮะ โดนยิงตายไปแล้วครับ และตรงนี้ครับเห็นแล้วครับอยู่คนละฟากฝั่งของ เขาครับนะข้ามไหลเขาไปก็เจอกันแน่นอนนะทั้งคู่ก็รอกันอยู่นะ อย่างไรฮะ T69 และด้านหน้าโผล่มาอีกแล้ว AMX 1390 ครับตอนนี้ดูเหมือนว่า GS เนี่ยตั้งรับอยู่ครับแล้วก็ทางด้านทีม MiTH ก็ยังไม่กล้าบุกผีผามนะแต่ค่อยๆลุกคืบขึ้นมาทีนิดทีหน่อยนะว่าบุกลุกคืบเข้ามาทีเดียวหมดเนี่ยจะเสียเปรียบครับเกมรถถังเนี่ยใครบุกก่อนเสียเปรียบนะฝ่ายที่ตั้งรับเนี่ยจะได้เปรียบเพราะรถถังมันจะมี skill หายตัวล่องหนอะไรประมาณนี้นะยิ่งลายพงลายพรางอย่างนี้ด้วยครับทำให้รถถังมันจะล่องหนเลยทีเดียวฮะมองไม่เห็นกันแล้วทีหนึ่งวิ่งมาแล้วไม่ใช่ดิ AMX 1390ครับวิ่งมา cap บ้านแล้วครับแล้วคันที่2ตามมาเป็นที69ครับไอคนที่ยิงกันโหดตะกี้นั่นเองฮะ มากัน2คันแล้วครับแล้วไป cap บ้านอยู่ฮะตอนนี้อีก1 นาทีครึ่งครับ แล้วทางด้านทีม GS ต้องกลับมากันบ้านแล้วครับนี่ครับมากันแล้วครับแล้วก็จะเอครับเซโลงังเซไฮกันแล้วฮะ AMX 1390ครับกับ T32 นะไฟกันแล้วครับ โอ้โห และตรงกลางฮะตรงนี้ก็มีการปะทะกันดักฆ่าอยู่ T69 เจอกับ T69 ครับ โอ้ใครอยู่ด้านบนเนี่ยฮะค่อนข้างจะ เรียกว่าไงได้เปรียบนะคือมันจะยิงตรงไหนก็ได้ไงมันมีจุดอ่อนเยอะครับ คือยิงแล้วถอยได้นะด้านล่างต้องรอแหงนแล้วก็ซัดอย่างเดียวแล้ววิ่งไล่ฆ่ากันแล้วครับ T69 กำลังจะหนีขึ้นเนินไปขึ้นทันไหมขึ้นไม่ทันแล้วหันตูดมาอย่างนี้ไม่น่าจะรอดแล้วครับอู่แล้วทันไหมลูก reload อยู่ครับแล้วก็ขึ้นมาทันครับแล้วเพื่อนมาช่วยครับโอ้โหเอาตัวรอดไปได้ครับโอ้โห T69 ตะกี้ฮะ สุดยอดมากครับผมนะ เนี่ยใครขับเนี่ย TS2 ครับโอ้แล้วทางด้านของทีม GS ครับตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่3คันเท่านั้นครับแล้วไล่กันต่อมาครับ AMX วิ่งหนีไปแล้วฮะจะตายไหมไอ้คันที่โหดตะกี้นะครับเหลือ24ครับไล่ฆ่า WCG8 บอกไม่เอาดีกว่านะมีเพื่อนดักอยู่ด้านหน้าแล้วก็ไปฆ่าเพื่อนที่32เจอเลยครับเนี่ยเดินลุมอยู่2คัน3คัน แล้วก็อย่างไรครับตีนะครับพังมีแล้วด้วยฮะโอ้แย่แล้วฮะ โอ้ยซิซ่าซิซ่าเลย ต้องถอยมาก่อนครับ โอ้2ต่อเท่าไหร่เนี่ยแต่เวลาก็จะหมดแต่ท้าเวลาหมดไปมันก็แพ้อยู่ดีครับเพราะเทียร์รวมเนี่ยน้อยกว่าครับ แล้วก็โดนเจาะด้านข้างเรียบร้อยไปครับ 2-0 ครับฉากต่อไปเหมืองครับ MiTH เก็บไปแล้วครับ2-0 ครับ